มีจุดไหนบ้างในรถยนต์ Suzuki Celerio ที่เรามักจะละเลยในการทำความสะอาด บางครั้งเราอาจจะทำความสะอาดไม่ทั่วถึง วันนี้มีเวลาว่างจะมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆกันครับ ทำความสะอาดแล้วมันจะดูดีขนาดไหน ไปดูในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่channel YouTube คนขับ Celerio ครับ วันนี้มีเวลาว่างนะครับ อยากจะมาแนะนำนะฮะ จุดต่างๆของรถยนต์ Suzuki Celerio นะฮะอย่างเช่นจุดโลโก้ด้านท้ายประตูเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่า ตัวนี้ผมใช้มาปีนึงแล้วนะครับไม่เคยได้ล้างทำความสะอาดจุดนี้เลยนะต้องบอกตรงๆนะครับมันจะดูแบบว่า เขลอะมากปกติเราล้างรถเนี่ยเราก็จะล้างใช้ฟองน้ำถูบริเวณสีด้านนอกนะครับใช้น้ำยาล้างรถนะครับล้างแล้วก็ขัดเคลือบสีอยู่เป็นประจำแต่ว่า ตามจุดต่างๆตามจุดของโลโก้นะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้ซูซูกิโลโก้เซเลริโอก็ตามนะครับมันมักจะมีคราบไคลสะสมนะครับคราบฝุ่นคราบดินวันนี้จะมาแนะนำเครื่องมือที่ ราคาประหยัดและก็ง่ายนะครับในการทำความสะอาดก็คือแปรงสีฟันเก่านี่แหละนะครับเป็นขนแปรงนุ่มๆนะฮะแล้วก็ใช้น้ำยาล้างจานนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็จุ่มน้ำยาล้างจานไปเลยผสมน้ำนิดหน่อยนะครับแล้วก็ขัดขัดถูๆขัดขัดถูๆนะครับ เห็นไหมครับมันก็ไม่ยากนะวิธีการทำความสะอาดเนี่ยเราเอาน้ำราดออกไปเป็นไง เงาวิ้งเหมือนแบบว่ารถใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับ พวกโลโก้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเช็ดล้างด้วยฟองน้ำเนี่ยมันจะเข้าไม่ถึงนะครับถ้าเราใช้ แปรงสีฟันเนี่ยมันก็จะทำความสะอาดได้ทั่วถึงกว่านะครับนานๆทีปีหนได้ล้างทีมันก็ดีเหมือนกันนะครับใช้มาปีนึงแล้วไม่เคยล้างเลยนะตรงนี้นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับก็มีคราบอะไรเต็มไปหมดนะครับ พอขัดล้างแล้วเนี่ยมันก็สะอาดเอี่ยมดีเหมือนกันนะรูกุญแจบางทีดำๆนะฮะแล้วก็แบบว่าใช้แปรงขัดค่อยๆขัดไปนะครับตามภาษาคนว่างงานนั่นแหละนะฮะต้องบอกจริงๆนะครับ ก็คือคนที่ดูคลิปนี้ก็คงจะว่างนั่นแหละนะครับผมเองก็ว่างเหมือนกันเลยทำคลิปนี้ออกมาเอ้ามีอีกจุดหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครหลายคนที่รู้สึกว่าภายในถังไอ้ฝาถังน้ำมันนะครับ เรา มันแบบว่าดูสกปรกอะเราอาจจะไม่ค่อยได้เปิดมาล้างปกติเวลาเราล้างรถเนี่ยเราก็จะล้างแค่ข้างนอกใช่ไหมครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าฉีดน้ำล้างได้ไหมนะครับเราสามารถทำความสะอาดแล้วก็ฉีดน้ำล้างได้เหมือนกันนะครับนี่เปิดฉีดล้างแบบนี้เลย ใช้แปรงสีฟันนะครับขัดออกให้เรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็สะอาดเอี่ยมแล้วนะครับก็เป็นจุดต่างๆที่อยากจะมาแนะนำกันนะครับเป็นจุดที่เรามักจะไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะครับนานๆทีปีหนนะครับโอเคถ้าชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ ยังมีคลิปที่น่าสนใจอีกหลายคลิปสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ